เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาชี้เป้า รถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla ปี ศูนย์แปด นะครับ กับราคาถูกๆครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดี สีก็ยังสวยครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยบางจุดเท่านั้นนะครับ โดยรวมแล้วยังสวย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน แอร์เย็น ขับใช้งานได้ปกติดีเลยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ล้อแม็กของ Toyota สีมีแตกบ้างบางจุดนะครับ โดยรวมมันก็ยังสวยไม่น่าเกลียด ภายในเบาะหนังครับ เกียร์ออโต้ แผงคอนโซลไม่แตกหัก กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะหนังดำด้ายแดงสวยๆ ห้องเครื่องสวยๆครับ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เล่มครบนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เล่มครบครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ